สัตว์แป๊กแม่งแดกคนตีนที่ผ่าน
ทีเดียวเลย
อะไรวะ
ต้องกินไหนพี่
ลาปลา
มาไว
ดูไอ้ยังไงปูเชื่อยัง
สปูนหลอนเลย ลีนต้องทำลีน
ต้องช่วยกัน ได้ได้
ไม่มีอะไร ไม่มี นี่นะครับชาร์จแล้วนะครับเป็นการลากแตกนะครับ ลากได้ประมาณห้านาที เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปลาอะไรนะครับ ครึ่งวันนะครับ มีคุณพิยานะครับ
ไหนใสยี่สิบปอนด์มา
คุณพิยานะครับหนึ่งในชมรมรถไถปราจีนนะฮะ
พี่รักแล้วลูก พี่ก็ไปท่าอะไรลูก
เกะกะว่าพี่เทนคันอะ ไม้ไม้แอบคันให้พี่เทนก่อนดิคันคันนี้ป่ะ เกะกะป่ะ อ๋อเดี๋ยวลากไปท้ายก่อน หลอนเลยนะฮะสปูน
ไหลติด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 นะ
นี่ก็เป็นเรืออีกสองลำนะครับซึ่งมาปล่อยสายลอยนะครับ
นี่ไงกันต่อ อยู่แล้ว
เรือของบางหยัดนะครับ จึง
คันเล็ก
การเล็ก
นี่ของพี่
ตัดไหม
ครีมนี่ไงไม้ครีม ตัดได้ปะ
นี่ตัดไม่ได้หรอก ตัดแบนใช้เส้นไว้เนี่ย
ไอ้ที่เจนไหม